ครับ ยังเลย อะไรนี่ ประมาณแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่ค้า ก็คุยเรื่องอยู่
เนื้อสวยมาก
อีกลูกนะคะ
ทรงสวยเลยนะทุเรียนวันนี้
ได้จ้า มาครับ ครับ3.5 โล
จะให้มาซื้อ วันเสาร์มานะ
จ้าจ้า ทางเรียกรถใครเรียกลูกค้ามาเอาลูกค้าเรียกรถมา
ลูกค้าเรียกมาแล้วเดี๋ยวอ่านรายละเอียด
รายละเอียดก่อนเขาเนื้อแบบไหน
เท่าไหร่
เดี๋ยว สองลูกเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่สองลูกของพี่
1,606 บาทเพิ่มอีก
ลูกนี้นะ อันนี้จ่ายแล้ว
ไม่ก็แบงค์พันของพี่
แล้วก็จะทอนไง
เป็นเท่าไหร่
ก็พี่ให้มาแบงค์พันใช่ไหมจ๊ะเพิ่มอีก606 บาท
นี่ดูครับ นะขอใกล้ๆหน่อย สวยมากพี่ โอ้โห
ลูกละ3-4 โลเอาแบบกำลังกินค่ะ
เอาแบบไหน
เอาสุกพอดีประมาณลูกใหญ่ 3-4 โล
มีลูก
ลูกเดียว
ของพี่ยัดใช่ไหม
ได้
โอ้มาบาง เล็กไปไหม เดี๋ยว3 โล 6นี่แหละ แกะไปได้ว่าไง
36752
แกะไปได้บ้างเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะตั้งเลยน้อง ได้แล้ว ทุเรียนหิน
ทุเรียนหินแต่ว่าทรงสวยมาก ทุเรียนเหมือนหิน ทุเรียนต้นแก่
ใช่ไหม
ใช่ดูจากน้ำรู้ต้นอายุเยอะแล้ว ต้นนี้น่าจะสูงประมาณแบบสัก6-7 เมตรเลยนะ อาจเป็น10 เมตรเลยใช่
เนี่ยนะ
ถ้าทุเรียนต้นเตี้ยๆหนามมันจะไม่ใช่แบบนี้มันไม่แก่อะ นี่ ทุเรียนหินสวยมากอ่ะ
คนมาถามหาแต่รังมด
ใช่ใช่กำลังดังเป็นกระแสเลยตอนเนี้ย
ผมเลยว่า ใช่ไหม
มันมีกระแสทุเรียนลามดอ่ะ
มาจากไหน
ตอนนี้คนก็เลยตามหามันมีร้านเนี่ยที่เอาแต่ลามดมาขายเลย แต่ของเราอ่ะดังมาก่อนแล้วเออแต่ปีนี้ยังไม่ได้เจอ
ผมบอกอยู่ไหนรังมดไม่มีครับ
ใช่มีเขาเรียกลามดกันพอตอนนี้คือมันมีข่าวออกอ่ะ
เดี๋ยว
คนแห่กินกันแต่ว่ามันหวานจริงอ่ะ ร้านเรามีมานานแล้วนะ อันนี้เขาเพิ่งเป็นกระแสกัน หวานฉ่ำเนื้อเหลืองเลยอ่ะ ปีนั้นอะมีอยู่วันหนึ่งอะที่แบบเอามาขายทั้งวันเลย <laughs> ทั้งร้านมีดำ <laughs> ของอร่อยอะนั่นแหละ ลูกค้าติดใจแต่ว่าไม่ได้มีบ่อยๆ ติดตามกันได้ครับนี่ครับ เนื้อสวยมาก นี่ดูมัน
หาตู้ลูกค้า
นี่ครับ
สั่งบอก
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe อย่าลืมไปติดตามช่องเดินแดกของผมด้วยนะเดินแดกลงคลิปเยอะมากไม่มีคนไปดู <laughs> ครับก็ไปติดตามกันได้ นี่